มาที่ตัว SYNEX ก่อนนะครับ ก็งบออกมาดีนะครับ กำไรสุทธิอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้าน กำไรปกติอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ เอ่อ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน แล้วก็สูงกว่าที่เราทำไว้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ยอดขายดีนะครับ แล้วก็ควบคุมตัว เอส จี แอนด์ เอ ได้ดีนะครับ อ่า เก้า เดือนนะครับ กำไรปกติคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีประชุมนักวิเคราะห์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนอาทิตย์หน้านะครับ เรามองบวกนะครับสำหรับงบไตรมาสสามนะครับ อ่า ถ้าดูตัวเลขในรายละเอียดเนี่ย เอ่อ รายได้เนี่ยโตไป แปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ขณะที่ตัว เอ่อ อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating profit margin เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบ basis point จากไตรมาสก่อนนะครับ ขณะที่ตัว เอ่อ เอ่อ วงจรเงินสดหรือ cash conversion cycle เนี่ยลดลง เก้า วันจากไตรมาสก่อน ดังนั้นทุกตัวมันส่งสัญญาณค่อนข้างดีนะครับ ไตรมาสสี่เป็น อ่า high season นะครับ มี ไอ ทั้ง iPhone สิบหก มี iPad mini นะครับ แล้วก็ เอ่อ มีเรื่องของ เอ่อ cash handout มาจากรัฐบาลนะครับ เอ่อ รวมถึงการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับ ซึ่งความแข็งแกร่งของ SYNEX เนี่ยก็คือรายได้เนี่ยมันกระจายตัวนะครับ มีเป็นมือถือประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น อ่า พวกแล็ปท็อป พี ซี ประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวกงานองค์กรเนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราคาดหวังเรื่องการฟื้นตัวนะครับ เพราะรัฐบาลฟังก์ชันเต็มที่นะครับ มีเรื่องของตัวรอบของการเปลี่ยนเครื่องพวกแล็ปท็อป พี ซี นะครับ ที่ซื้อกันมาช่วงโควิดนะครับ ต้องเข้าสู่เปลี่ยนเครื่อง รวมถึงถ้าโชคดีนะครับ อาจจะได้กระแสของ เอ ไอ นะครับ เข้ามาด้วยนะครับ เรามีการปรับคำแนะนำนะครับ จากถือเป็นซื้อนะครับ เอ่อ ราคาเป้าหมายเดิมนะครับ สิบหกจุดห้าหก บาทนะครับ เอ่อ ตัวมูลค่าหุ้นดูน่าสนใจมากขึ้น หลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับประมาณเกือบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ สิบห้า เท่า พี อี ปีหน้านะครับ บนการเติบโตของกำไรที่เราคาดหวังไว้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีของ พี อี เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด เท่านะครับ นั้นตัวนี้หุ้นลงเลยกลับมาดูน่าสนใจนะครับ